กรณีมีลูกเล็กๆสองสามีภรรยาลูกสาวสามเดือนนะคุณต่วยลูกหายใจผิดปกติกังวลรีบพาไปโรงพยาบาลแต่ไปถึงไม่เจอหมอนะคะรอการรักษานานแปดชั่วโมงสุดท้ายลูกช็อกเสียชีวิตค่ะ
ครับ
นี่เป็นบรรยากาศการตั้งศพนะคะที่วัดไทรใหญ่จังหวัดนนทบุรีค่ะทางคุณอธิวัฒน์สิริกังวานวงศ์ผู้ก่อตั้งเพจกล้าที่จะก้าวไปพบกับพ่อแม่ของเด็กที่เสียชีวิตนะคะก็คือนางสาววารินอายุสามสิบหกปีและนายเอกรินอายุสามสิบหกปีค่ะซึ่งสองท่านนี้มาร้องเรียนกับคุณอธิวัฒน์ว่าได้พาลูกสาววัยสามเดือนไปรักษาอาการหายใจผิดปกติและไม่กินนมที่โรงพยาบาลปรากฏลูกเสียชีวิตเพราะต้องรอการรักษานานกว่าแปดชั่วโมงรวมทั้งหมอวินิจฉัยผิดพลาดด้วยทางคุณแม่บอกว่าวันที่เก้ามกราคมที่ผ่านมาลูกสาวเนี่ยกินนมน้อยลงกินนานผิดปกติลักษณะดูดแล้วปล่อยดูดแล้วปล่อยก็เลยพาลูกสาวไปที่โรงพยาบาลแห่งหนึ่งในพื้นที่อำเภอบางบัวทองหมอบอกว่าคุณแม่น้องอะท้องอืดค่ะเดี๋ยวกินยานะรับยาไปก็กลับบ้านได้แล้ว แต่เธอบอกคุณหมอว่าหมอไอ้ท้องอืดเนี่ยเข้าใจนะแต่ลูกดิฉันน่ะหายใจแรงใต้ซี่โครงอ่ะมันยุบผิดปกติหมอบอกว่าตรวจละเอียดไม่ได้นะคะเพราะหมอไม่มีประวัติเด็กถ้าอยากจะตรวจให้ละเอียดอ่ะคุณแม่ต้องพาไปพบแพทย์ที่อีกโรงพยาบาลหนึ่งในจังหวัดนนทบุรี แต่พอไปค่ะไม่มีหมอรักษาจากนั้นเนี่ยน้องหายใจแรงมากขึ้นและไม่ยอมกินนมคุณแม่ก็เลยให้คุณพ่อเนี่ยพาลูกไปโรงพยาบาลอีกครั้งไปถึงตั้งแต่สิบโมงครึ่งจนถึงห้าโมงเย็นนะคะกว่าหมอจะมา วินิจฉัยว่าลูกเป็นโคลิกจะให้รับยากลับบ้านแต่แม่ก็ท้วงบอกกลับบ้านไม่ไหวมั้งอาการขนาดนี้ลูกดิฉันหายใจลำบากจนท้องบุ๋มแล้วนะหมอก็เลยบอกว่าเอาอย่างนี้เดี๋ยวคอยเวรเปลอีกสักชั่วโมงหนึ่งรอจนมือและเท้าลูกกลายเป็นสีม่วงแล้วอะค่ะ แล้วก็ถูกส่งเข้า ไอ ซี ยู ซึ่งผลเอ็กซเรย์ออกมาบอกน้องหัวใจโตหมอบอกว่าต้องผ่าตัดแต่ต้องรอหมอเฉพาะทางเปลี่ยนหัวใจให้เท่านั้นกระทั่งตีสองของวันที่สิบเอ็ดมกราคมค่ะลูกสาวหัวใจล้มเหลวและเสียชีวิตค่ะ
ผิดพลาดมากๆนะคะเพราะว่า มันคนละเรื่องกับที่เขา เขาบอกว่าลูกหนูไม่ได้เป็นอะไรลูกหนูอาจจะเป็นโคลิกนะคะแล้วที่เขาให้แอดมิทเนี่ยเพราะว่าหนูกับแฟนรั้นว่าให้ตรวจให้ละเอียดหน่อยเพราะว่าน้องหายใจเหมือนจะเหนื่อยเขาบอกว่า ก็คือถ้าน้องจะรอดได้ก็คือก็แค่ปาฏิหาริย์และในประเทศไทยเรามีเด็กที่ได้รับเปลี่ยนหัวใจแค่สี่คน
สิ่งที่ครอบครัวติดใจนะคะคือระยะเวลาในการรอหมอคืออาการของลูกอะหนักแล้วนะ
ครับ
มีหายใจแรงนะคะซี่โครงบุ๋มยุบตัวลงไปแต่ให้รอตรวจอ่ะมันนานเกินไปไหมสำหรับเด็กวัยสามเดือนมาโรงพยาบาลตั้งแต่ สิบเอ็ดโมงรอเจอหมอเนี่ยเกือบหกโมงเย็นแถมยังวินิจฉัยผิดพลาดจนตัวเองเสียลูกไปอีกสุดท้ายคำขอโทษแม้แต่คำยังไม่ได้เลยอ่ะ
อ่ะก็เดี๋ยวรอฟังทางด้านของโรงพยาบาลแล้วก็คุณหมอนะชี้แจงด้วยนะคุณผู้ชมฮะว่าสาเหตุมันมาจากอะไรเป็นไปอย่างที่เธอบอกหรือไม่จนกระทั่งทำให้เสียชีวิตนะครับ